ค่ะ มาเริ่มโจทย์ทั่วไปนะคะ โจทย์ทั่วไปนะคะ เราก็จะปรับเนาะ ในข้อนี้แทบไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะมันเป็นลบ1ใช่ไหม มันเป็นลบ1ที่คูณอยู่แล้ว ดังนั้นหาได้เลยนะว่าลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi ตัวแรกลบ1กำลังอะไรก็ตามจะ n n บวก1อะไรก็ตามนะ ก็จะได้เป็นบวกลบ1นะคะ คูณ1ส่วน n เลขส่วน n คือ0นะ เลขส่วน n คือ0ดังนั้นอะไรก็ตามคูณ0ก็จะได้0ค่ะ รวดเร็วและง่ายดาย ตอบข้อ2นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ2นะคะ ข้อ2ข้อนี้ให้ an เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้คูณเรียบร้อยคือจัดรูปให้แล้ว ดังนั้นเราสามารถหาลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi ได้เลยนะคะ เมื่อ n เข้าสู่ infi ได้เลย ตัวแรกเนี้ยเป็นลบ1ยกกำลังอะไรก็ตามก็บวกลบ1นะคะ คูณตัวหลัง ตัวหลังเนี่ยถ้าเรามาวงเนาะ ก็จะมี 1n กับ n แบบนี้ใช่ไหม มันเท่ากัน ดังนั้นข้างหลังเป็น1 คำตอบจะได้เป็น1กับลบ1เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบหอคอมดทันทีนะคะ เพราะว่าลบ1คูณ1ก็ได้1ใช่ไหมลบ1คูณ1จะได้ลบ1ดังนั้นข้อนี้ตอบหาค่าไม่ได้ ก็คือตอบข้อ4ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อเลยมาที่ข้อ3 ในข้อ3จะมีกกับขอให้พิจารณาเนาะ ดังนั้นทำกอไก่ก่อนละกันนะคะ กอไก่ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าสู่ infi นะคะ ตัวแรกเป็นลบ1กำลัง n ก็จะเป็นบวกลบ1ตัวหลังเราจะเห็นข้างบนเป็นเลขข้างล่างมี n ข้างบนเป็นเลขข้างล่างมี n ดังนั้น0นะจ๊ะ ดังนั้นกอไก่อะอะไรก็ตามคูณ0ได้0นะ เรียบร้อยที่กอไก่นะคะ ต่อไปเราก็มาวิเคราะห์เนาะว่าถูกไหม ดังนั้นเราจะพบว่ากอไก่อะถูกนะคะ กอไก่ถูก ต่อไปทำที่ขอไข่ค่ะ ขอไข่นะคะ ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi ตัวแรกเนี่ยเห็นไหมมันแยกออกมาแล้ว ดังนั้นตัวนี้คือบวกลบ1นะคะ คูณกับตัวหลังค่ะ ตัวหลังเราจะได้มี n กำลัง2ตัวนี้ใช่ไหมเราวงตัวนี้นะ ข้างล่างเป็นอะไรคะ 4n กำลัง2นะ ดังนั้น n กำลัง2เหมือนกัน มันก็จะคูณกับตัวข้างหลังคือลบ3ส่วน4นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะได้2คำตอบคือลบ3ส่วน4กับ3ส่วน4บอกแล้วว่าตัวเนี้ยถ้ามันมี2ค่าจะหาลิมิตไม่ได้ ดังนั้นตอบหคมดใช่ไหม นั้นมาดูว่าลิมิตได้เท่าไหร่ โจทย์บอกว่าลิมิตอะต้องเท่ากับ0ซึ่งที่จริงมันต้องเท่ากับการที่เราหาค่าไม่ได้ ดังนั้นอันนี้ผิด สรุปเลยกอไก่ถูกขอไข่ผิดกอไก่ถูกขอไข่ผิดวงข้อ2นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ค่ะ เป็นกอไก่กับขอไข่เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นวิเคราะห์กอไก่ก่อนนะคะกอไก่ลิมิตนะคะลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi เนาะข้อนี้เป็นการบวกลบนะคะ ไม่ใช่การคูณ ดังนั้นตัวแรกเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 1 ส่วน n คือได้ 0 ค่ะ บวกค่ะ ตัวนี้ไม่ได้คูณกับอะไร ดังนั้นตัวนี้ก็คือบวกลบ 1 เนาะ0จะบวก 1 0 จะลบ 1 ดังนั้นได้ 2 คำตอบคือจะมี 1 กับลบ 1 ใช่ไหม ดังนั้นกอไก่หาค่าไม่ได้นะคะ หาค่าไม่ได้นะคะ เพราะตัวนี้เป็นบวกลบ 1 นะคะ มันเป็นบวกกัน ต่อไปค่ะมาดูในข้อขอไข่ ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi นะคะ ขอไข่ ตัวนี้ถ้าครูจะแยกเนาะ ครูแยกเศษส่วนแล้วกันนะคะ มันมีการบวกเหมือนเลขที่อยู่บนแท่น ครูแยกนะ 2 ส่วน 5n บวกกับลบ 1 ยกกำลัง n ส่วนด้วย 5n ใช่ไหม ใช่ไหม แยกแบบนี้ ดังนั้นหาลิมิตแต่ละตัวเนาะ ตัวเนี้ยก็จะเป็น 2 ส่วน 5n บวกกับลบ 1 ยกกำลัง n คูณกับ 1 ส่วน 5 5n นะคะ 5n เอาละเลขส่วนที่มี n คือ 0 แน่นอน บวกตัวนี้ค่ะ บวกลบ 1 1 ส่วน 5n คือ 0 ดังนั้นตัวหลังเนี่ยมันบวกกัน เอ้ยโทษนะ มันคูณกันเนาะ บวกลบ 1 คูณ 0 ได้ 0 ดังนั้นข้อนี้คือ 0 บวก 0 นะจ๊ะ ก็จะได้เป็น 0 เอาแล้วนะ มาวิเคราะห์ เขาบอกว่ากอไก่กอไก่ลิมิต an เท่ากับ 0 แต่สิ่งที่เราหามันคือหาค่าไม่ได้ ดังนั้นผิดนะ ผิด แต่พอมาดูขอไข่เขาว่าลิมิต an เท่ากับ 0 ที่เราหาก็เท่ากับ 0 เหมือนกัน ดังนั้นจึงถูกนะ จึงถูกนะ ก็จะเป็นหอคอมดกับ 0 ใช่ไหม ใช่ป่ะ อ่ะ นิดนึงนะ อย่าลืมนะ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย อย่างเมื่อกี้ข้อ 3 ครูก็ลืมดูที่ข้อ 3 ย้อนไปที่ข้อ 3 ข้อ 3 เนี่ยอย่าลืมนะ หาคำตอบด้วยอย่าลืมชาร์ป เพราะเดี๋ยวหาไม่เจอว่าคุณทำเสร็จหรือยังนะ อย่าลืม อ่ะ มาดูที่ข้อ 4 ย้ำข้อ 4 อย่าลืมหาเสร็จชาร์ปนะจ๊ะ ชาร์ปเสร็จเลยนะ เอาละเมื่อวิเคราะห์ได้ขนาดนี้เนาะ นักเรียนมาดูค่ะ เราจะกาข้อไหน แปลว่ากอไก่ผิด ขอไข่ถูกนะ ตอบข้อ 3 นะจ๊ะ ต่อไปมาดูที่โจทย์ข้อ 5 เนาะ โจทย์ข้อ 5 ก็มี A กับ B โจทย์ได้ถาม A คูณ B แปลว่าต้องหา A ก่อนแล้วก็หา B แล้วค่อยจับมาคูณกัน ดังนั้นหา A ก่อนนะ A นะคะ A ก็คือตัวลิมิตตัวนี้ค่ะ ดังนั้นหาตัวหน้าก่อน ลิมิตตัวหน้าคือ 3 เนาะ บวกกับตัวนี้คือลบ1กำลัง n ที่คูณกับ 1 ส่วน n กำลัง 2 ใช่ไหม ข้างหน้าก็ได้เป็น 3 บวกกับตัวนี้เป็นบวกลบ1คูณกับลิมิตตัวหลัง 1 ส่วน n ก็คือเลข 0 แน่นอนไอ้กรุ๊ปตัวหลังเนี่ยคูณกันต้องได้ 0 ผลสุดท้ายจะเป็น3บวก0เท่ากับ3นะ เท่ากับ3นี่คือ a นะคะนี่คือ a ต่อไปค่ะ b ตัวแรกคือ4ก็เป็น4นะเป็น4นะ บวกกับตัวนี้มันแยกให้ดูเลยบวกลบ1นะ ตัวหลัง n กำลัง2เห็นไหมข้างล่าง n กำลัง3ดังนั้นตัวหลังเนี่ยบนน้อยกว่าล่างเป็น0นะจ๊ะ ก็จะได้เป็น4บวกกับตัวนี้คูณกันได้0ดังนั้นจะได้เลข4นะได้4นะ พอได้4เสร็จปั้งเขาให้เอา a กับ b มาคูณกันเพราะฉะนั้น a คูณ b ก็หมายถึงเอา3มาคูณกับ4ก็จะตอบ12นะคะ ตอบ12เราก็จะไปเลือกวงข้อ3จ้ะ ต่อไปนะคะมาดูที่ข้อ6ค่ะ ในข้อ6นะคะหน้าตาของโจทย์เนาะก็จะเป็น a กับ b เหมือนเดิมแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นเอา a ไปบวกกับ b เอา a ไปบวกกับ b ดังนั้นหา a ก่อนนะA นะ a ลิมิตของ2คือ2นะบวกตัวหลังเห็นไหมอยู่บนแท่นแยกออกมาค่ะลบ1กำลัง n คูณด้วย1ส่วน n กำลัง2เนาะดังนั้นลิมิต2คือ2ค่ะบวกกับ ตัวนี้ยกกำลัง n คือบวกลบ1คูณกับตัวหลัง1ส่วน n เลขส่วน n ได้0กรุ๊ปหลังคูณกันได้0นะกลายเป็น2บวก0เท่ากับ2เท่ากับ2นะคะนี่คือ a หาแล้วนะคะ ต่อไป b ค่ะ มาหา b บ้าง b ตอนนี้มีลบ1กำลัง n แยกออกมาแล้วดังนั้นตัวนี้คือบวกลบ1นะคูณกับ1ส่วน n คือ0แล้วบวกกับตัวหลังเนี่ยจะต้องมีการแยกกันนิดนึงเนาะแยกกันกรุ๊ปนิดนึงคือตอนนี้ครูคิดตัวหลังนะคะตัวหลังก็จะเป็น1ส่วน2ใช่ไหม บวกกับนะบวกกับ ลบ1กำลัง n ส่วนด้วย2ใช่ไหมส่วนด้วย2แยกเศษส่วนกันนะคะดังนั้นตัวแรกแน่นอนอะไรคูณ0ย่อมได้0นะบวก1ส่วน2บวก ครูแยกตัวหลังนะครูแยกตัวหลังแยกตัวหลังออกมาเป็นลบ1กำลัง n คูณกับ1ส่วน2 1ส่วน2ใช่ไหมเราจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรดูซิ ไม่มี n ใช่ไหมไม่มี n ดังนั้นอันนี้ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งดังนั้นตัวนี้อาจจะเป็นลบ1หรืออาจจะเป็นบวก1ไม่รู้นะ0บวก1ส่วน2ได้1ส่วน2ก่อนนะบวกกับตัวนี้ได้บวกลบ1ที่คูณกับ1ส่วน2เนาะดังนั้นคูณกรุ๊ปหลังค่ะ1ส่วน2บวกกับ อันแรกก็จะเป็น1ส่วน2ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นลบก็จะเป็น1ส่วน2บวกกับลบ1ส่วน2เนาะนั่นคำตอบจะมี2อันคืออาจจะเป็น1หรืออาจจะเป็น0ก็ได้ใช่ไหมดังนั้น B สรุปเลย B ทำไงคะ B หาค่าไม่ได้นะจ๊ะ B หาค่าไม่ได้เนาะโจทย์ไปถาม A บวก B ในเมื่อ A บวก B เนี่ยนักเรียนดูนะ B มันหาคำตอบไม่ได้อะ หอคมดเนาะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบหาค่าไม่ได้เลยละกันนะคะหาค่าไม่ได้เพราะยังไงก็ตาม B อ่ะมันหาค่าไม่ได้บวกกับอะไรก็ย่อมหาค่าไม่ได้ตอบข้อ4จ้ะ เนาะก็ ไม่น่าจะยากเกินไปนักเรียนก็ลองนำไปฝึกทำหรือฝึกทำซ้ำนะคะแล้วนักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ